มีหยังลูก อือ
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้อง
อ้าแบบว่าอึ
สว่างสวอน
อึ
ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงคือเก่าพี่น้องอะเข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ อ่าเปิดภาพมากะ เจอกับน้องแร็พเตอร์พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งเป็ดกับก้าว่าเลยว่ะเอ้อ ว่าเลยเบิ่งเป็ดกับก้าว่าเลย อย่างนี้แหละ เลย ม่วนบ่ลูก กำลังเป็นนอนอยู่พี่น้องกำลังกระดึบกระดึบกระดึบอยู่นี่ ม่วนบ่ลูก
อือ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 
เออ
อืออืออือ
ตั้งใจเบิ่งดิลูก หือ ม่วนบ่ลูก อ้าว <laughs> สิกดเลยพี่น้องเอ้ยนะ กดแล้ว เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆบ่กดบ่กด นี่ เออเบิ่งดีๆลูก
เป็นบัดพี่น้องเอ้ยบ่ยาวกัน
เออบ่ยากก็เป็นว่าไปไกลลูกเนาะ แต่ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่จังเอ้ย
ติดหลายเออ
แม่นบ่
คนเบิ่งลง
เป็น
สามล้าน
อืม มาซะมาจังเนาะ เบิ่งการ์ตูนมันนะเอ้ย ตะอี ตะอี
เร็วลูก เอ้ย
อามเอ้ย ตาเอม่วนบ่ลูกหึ เบิ่งตุ่นบ่
เมื่อเอิ้นโรงเรียนเด้อลูกเด้อเมื่อแล้วก็บ่ต้องให้กันกับแม่เด้อ
เบิ่งตุ่นบ่ลูกวะ
มาบอกกันกับแม่เด้อลูกเด้อ
หึ
โอ้ย ชื่อใหญ่ก็ไว้ละ
ฝนตกอยู่นอกอะ คืบอยู่หนาวอยู่นะลูกนะ นี่เบิ่งตื่น เบิ่งหยังลูก เบิ่งไก่บ่ รู้จักเบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ย ฮะเว้ย เตะสบายดีเด้อลูกเตะ สบายดีสบายดี อืม เข้าใจอยู่บ่ลูก หืม เข้าใจอยู่ติ นี่
โอ้ย
หนาวเลยพี่น้องอากาศอยู่นอกค่ะฝนตกเลย
จบบ่
ครึ้ม ฝนตก ไปใส่บ่ได้ลูก กินยาเด้อลูกเด้อ กินยาต้านเชื้อ เพิ่นเบิ่งการ์ตูนเลยพี่น้องเอ้ย อืมอืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หลีที่หอบบ่ลูกบ่ ลูกหลีนี่หอบบ่ ลูก โยโย่บ่ หืม โยโย่บ่ลูกบ่ อืมโดยตีลูกบ่สิเออ เด้อ เด้ย โดย เด้ย เด้ยขนาด เด้ย โดย โดย โดยขับรถเด้อขับรถเด้อ บลูน ขับรถเด้อลูก บูน บูนเด้อบลูน พอเห็นเบิ่งดูพ่อ เห็นเด้อ
แล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวกำลังกำลังให้กำลัง
การ์ตูนนะ บึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้นเด้อ บึ้น บึ้นบึ้นบึ้น เราบ่อยากคิด
ปืนดูลูกปืนดู
ใช่หน้าไปใช่มาวันเด้อ หึ
ไปดินเสลูกวันนี่ ไปอีกบ่
พาเจ็บเป็นวัดมาพาลูกเป็นวัดวัน
ไม่ได้ผ่านไปใส่ หากมันตันดังเลยนี่
หมอตากคนไปเลยนะ
อืม
เอาไปไง
ปืนปืนดูลูกปืนปืนดู
วัด
ขี่รถปะเถาดูลูกเข้ารถปะเถาในใด ฮัลโหลปะเถาในใด อาจิ้วเป็นว่ากินยาเลยนี่ คนตั้งเอ้ย ฮัลโหลปะเถาในใด ตันดังนี่เมื่อคืนนี่ฮะนอนแล้วก็กึกกึกเขา อาจิ้ว
โอ้ ตา
อืมหลายเลย อยู่ใส่นี่หวยบ่ มันเป็นหวยบ่
เป็นทางน้ำลงทางหน้าให้หน้าตะกร้านี่แหละ
อื ม ไปดิเนาะ
เป็นห้อง น้ำไหล
เป็นของอย่างวะ
เป็นท่องเป็นห้องน้ำไหลผ่านนี่แหละเป็นทางหน้านี่แหละแล้วเราเฮ็ดตอนเฮ็ดดีลงซ้ายทางกลาง
อืม อืม
อยู่หน้าก็มาอ้ายเอื้อยอยู่ก็พอได้กินอยู่เนาะ
เอาไป อืม จะปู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  จาม เบิ่งบ่บ่เบิ่งข่อยมอดได้ เบิ่งอยู่บ่ จิ้วจิ้วจิ้ว อยากจามอยาก บ่เบิ่งข่อยมอดได้ การ์ตูนข่อยบ่เบิ่งจะ เฮ็ดหน้านะ เฮ็ดหยังหน้าบัดนี้ลูก บ่ อืมลูก เฮ็ดจ้ะ ไปไปไป ไปกินข้าวบ่ ลูกกินข้าวบ่ อยากข้าวบ่ อยากข้าวบ่ เฮ็ดหยังอะนะ ฮะ เฮ็ดหยังอาปากเล็บเด็บ
ยังไงครับ ลากกดไป กด
เอายามาให้กิน
เอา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 ใช่
มันขี้คร้านเลย
ไป
เก่งนะเนี่ยเก่งนะ โอ้ย นาฬิกา เดือนหน้านี่ก็แล่นแล้วบ่จัก โอ้
อ่ะกดไว้แล้วกดไว้ เห็นนะ
หม้อซับพัดลมมันหนาวอะ อืม อืม นี่ขับรถแล้วขับรถนะเฮ้ย ขับรถมาบึ้น อืม <laughs> ขับรถไหม บึ้นไหม ลื่นไหม บึ้น ขับรถไปไว้
โอ้ย
เอาไอ้มอนนะ
โอเค เออ
ขับรถเลย บึ้นบึ้นเด้อ
อื
เพิ่นมักได้คือรถผู้เฒ่าเพิ่น
ม อืม
ไปไปไป
วันลีฟัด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  กาบกาบกาบ วันลีวันลี โอ้วัน มา มาอย่าง วันลีฟัดพอหมายลูก ไปนั่งขี่ไหม ล้างก้นไป
ห้องนะแม่เพลงอ่ะ
โอ้วันลีเฮ โอ้วันลีโอ้วันลี ต้องเลยอย่างนี้แหละใครกัน อืม บึ้นนั่น
อืมอืมอืม
บึ้นนะ
เล่นไหนจะไปน่ะ
บึ้นบึ้นบึ้น
มันหนาวลูกสิออกไปหยัง
บึ้นบึ้นพุทโธ พุทโธ พุทโธ
เป็นหวัด <laughs> มันหนาวบอกไปก็อย่าลูก
ฝนตกด้วยแต่ก็เป็นวัดเลยเป็นวัดอยู่นะ
จะบ่สบาย
โอ้วันลีวัน
อยากไปนะ อาเจลอันนี้ เป็นหวัดแล้วลูกบ่ไปเด้อ กินยาก่อน นอน
ล้างก้นด้วยวะ ล้างตูดไป ล้างตูดดิ ล้างตูดไป ล้างตูดนะ เมียนไว้ มีก้นเลย ก้นเจ้าเอ้ย
อืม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 
เหม็น เหม็น เอ้ย ไป
น้องแร็พเตอร์อยู่เป็นหวัดอะไรเนาะคืนนี้ก็นอนตันดังเวิร์ดคืน
เบิ่งมืออะ เบิ่งมือนะ
มือเพิ่นก็เริ่มแห้งแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นหวัดตื่มบัดนี้ แม่นบ่ลูก ตันดังลูกคืนนี้ ทางดังแล้วเทื่อหนึ่งก็ตั้งตัน
มาเลย บอกไปล้างพอไปล้างก่อนได้เลย
พี่น้องเอ้ยปวกขึ้นเฮือนพี่น้อง ตัวนี้
ฝนตก
อ่ะฝนตก พอพอกำลังยามมาสิอ๋อเอาใส่นี่
นี่เราเห็นก่อนเลย
อืมเอาใส่ ใส่ถุงยางก็ได้นะกระเป๋าไว้ใส่ขี้เหงื่อ
เออก็ต้องไปถอกออกกัน เรียกตัวปวก
แม่นบ่ใช่มันคือเป็นไปนะเออเดี๋ยว
ก็ยังดินยังบ่ได้
หากระกอบ่นี่ ดียังบ่ทันแห้งซ้ำเนาะ
มันก่อมือบนคืน
เออ
คิดเบิ่งบ่ได้น้อยเอ้ยนี่ มันเอาดินขึ้นมาได้ผม
อันนี้นะ
ขาคนตายเลย
บ่ได้ห้องหยังก็วิศวการบ่
เออ
วิชาการเนาะนี่ เอาเฮ็ดเฮือนไวเด้
เนี่ยนี่เป็นพวกแต่เจ้าบ่ใส่
บ่
เทนเนอร์ กันพวกกันเลยทานเอ้า บ่อันนั้น เอ้า ไอ้ยอเอาเอาเอา
ตื่นสวยเมื่อเช้าเนี่ยน้องแร็พเตอร์ ไม่เฒ่ามาจอบสองสามเถื่อ
บ่เจอจังนี่เด้ นี่เห็นบอกกันปวกเห็นบ่ กระทอกเสียตามับเลย ไปไปชื่อชื่อเด้
เอาสีแล้วสีดิ
เออ
สีเอาคือ
บ่มันท่าเอามาท่าทอกสิก็ได้ ทอกสิปัดตามับ
จ้าสิเห็นมื้อเช้านี้บ่
เรียนจะเรียนตอนไหนปะ
โอ้ยเนาะ
ฮะ
เนาะ
จะเห็นตอนไหนปะ
อ้าวมันทนอยู่แต่ละมือเลยแม่เลยจมแม่กูแล้วก็
อืม
เห็นแล้วซะ เหมือนเห็นอยู่ดอกนี่ไปที่มันนี่ก่ออยู่นี่
บอก
เออก็ออกลายหน่วยแล้วก็
ตอนนั้นมาโกอยู่หน้าห้องเขาได้
บ่ บ่
เขาก็สีดมันก็ไปยังลูกไปกินนมบ่มามั่มบ่
อ้ย
อยากไปเลยนี่เลย
ไปเลยไปนอกก็ได้
มันอยู่บ่ได้ได้ ไปบ่ได้ลูกฝนมันตกเห็นบ่ ฝนตก
ออกไปเลย
เอาอยู่ครับมา
อืม
อ่าอ่า
เขาบอกเอาตู้เย็นออกแล้วก็จังใส่นะ เบิ่งอีพ่อบ่ลูก หึ พี่น้องสำหรับคลิปนี้สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาหยอกกันในเตอร์คือเก่าพี่น้องอะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขายอย่ามีสำหรับคลิปนี้ขอกราบสบายดีบ๊ายบายลูก สบายดีไปเลย สบายดีสบายดี ตะเอ ค้างไว้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>